สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำขนมอบอร่อยๆกันค่ะ นั่นก็คือพายร่วนนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เนยจืดหั่นเต๋านะคะ ไอซิ่ง ไข่ไก่ เกลือ ผงฟู และน้ำเย็นจัดค่ะ สำหรับสูตรแป้งพายร่วนนะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ อ่า แป้งพายหวานก็ได้นะคะ เริ่มแรกที่เราจะทำก็คือนำไอซิ่งนะคะ ลงมาผสมกับแป้ง ตามด้วยผงฟูนะคะ เกลือป่นค่ะ ทีนี้ก็ใช้พายนะคะ ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วันนี้นะคะเราอาจจะทำเยอะสักหน่อยนะคะ เพราะว่าแป้งพายเนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำไว้แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ แค่เข้าตู้เย็นไว้ เวลาจะเอาออกมารับประทานเนี่ยก็แค่นำมาพักไว้ให้เย็นก่อนที่จะอบอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับแป้งพายที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะแค่ทำแค่ส่วนของไส้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมแป้งพายไว้แบบนี้เยอะๆได้เลยค่ะ หลังจากที่ตะล่อมส่วนผสมเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะใส่ เนยจืดลงไปนะคะ อุณหภูมิของเนยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าถึงแม้ว่าเราหั่นเต๋าไปแล้วเนี่ย เนยก็จะยังอยู่ในรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เนื่องจาก เขายังเย็นจัดอยู่นะ เพราะว่าเรานำออกมาจากตู้เย็นนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ทำในห้องแอร์นะคะ เพราะฉะนั้น เนยกับน้ำเย็นนี่เป็นส่วนสำคัญนะคะสำหรับการทำแป้งพายจะต้องเย็นนะคะ ทีนี้เราก็ใช้มือจับพายแบบนี้นะคะ ผสมแป้งกับเนยให้เข้ากันนะคะ วันนี้ส่วนผสมเราเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลานวดค่อนข้างนานนะสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหลังจากที่เรานวดเนยกับแป้งเข้ากันดีแล้วหน้าตาเป็นไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ส่วนผสมของแป้งกับเนยนะคะ ที่จับตัวกันเป็นเมล็ดถั่วเขียวแบบนี้นะ สังเกตดูได้ว่า แป้งจะไม่เนียนเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้อง ตีไข่ไก่นะคะ สองฟอง ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะทำทานที่บ้านเองอาจจะไม่ต้องทำจำนวนมากขนาดนี้ก็ได้นะคะ ก็ลดสูตรและส่วนผสมลงนะคะ ก็ไปดูส่วนผสมโดยละเอียดนะคะ ได้ที่ food travel dot ที วี เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้พายนะคะตะล่อมแป้งกับไข่นะคะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ไข่ไก่นะคะ จำเป็นว่าจะต้องเป็นไข่ไก่สดใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ ถ้าไข่ไก่เนี่ยไม่สดนะคะ เวลาทำขนมออกมาเนี่ยอ่ามันก็จะได้รสชาติที่ไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ รวมถึงขนมอาจจะไม่ฟูเท่าที่ควรจะเป็นด้วยนะคะ งั้นความสดของวัตถุดิบนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านี่ต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ตะล่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งเนี่ยจะเริ่มจับตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่นะคะก็คือลักษณะก้อนแป้งนะคะ ที่เรานวดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะดูว่าตอนนี้เริ่มจับตัวเป็นก้อนดีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เนียนพอนะคะ แต่ทีนี้เราก็จะต้องมาทำในส่วนของการพักแป้งแล้วนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องนำพลาสติกแรปนะคะ มาคลุมแป้งไว้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำแป้งเนี่ยไปเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อทำการพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำแป้งเนี่ยมารีดนะคะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำแป้งมานวดให้เนียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแป้งของเรายังไม่เนียนพอนะคะ เราต้องใช้มือนะคะในการนวดแป้งให้เนียน ใช้ฝ่ามือนะคะ แล้วก็ตลบแป้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเนียนค่ะ เราถึงจะนำมารีดได้นะคะ ถ้าเกิดแป้งเริ่มติดนะคะ เราก็จะโรยนวลแบบนี้นะคะ จะช่วยให้แป้งไม่ติดกับวัสดุที่เราใช้แบบนี้นะคะ รวมถึงมือคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเศษแป้งติดมือเนี่ยก็แตะแป้งที่มือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ อาจจะใช้เวลานวดในการนวดแป้งให้เนียนนะคะ น่าจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ นี่คือก้อนแป้งที่เรานวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำแป้งนะคะ กรุลงพิมพ์ เราจะต้องไปทำการเปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เพื่อวอร์มเตาให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะ เราก็จะเปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ การวอร์มเตานะคะ ก็เพื่อที่ให้อุณหภูมินะคะ คงที่นะคะ ต้องวอร์มเตาสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็มาทำการกรุแป้งนะคะ เนี่ยลงพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ถ้วยพิมพ์เล็กนะคะ เวลาทำก็จะต้องโรย อ่า คุณผู้ชมจะต้องมีแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เนยขาวนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยติดกับพิมพ์เวลาที่เราอบออกมาแล้วนะคะ ทาเนยขาวไว้ทั่วนะคะ ด้านข้างด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดก้อนแป้งนะคะ นี่ก็ใช้ที่นวดแป้งนะคะ คลึงแป้งออกมาให้เป็นแผ่นนะคะ โรยนวลสักหน่อยนะคะ ไม่ให้แป้งติด ต้องรีดออกมาให้เป็นแผ่นใหญ่กว่าพิมพ์ของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีเศษแป้งนี่เรายังตัดออกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใส่แป้งน้อยเกินไปเนี่ย เวลาอบออกมาแล้วนะคะ พายก็จะไม่สวยนะคะ มันจะต้องได้ขนาดพอดีกับพิมพ์ที่เราต้องการนะคะ นี่เราก็ได้แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ก็นำมากรุลงพิมพ์เลยค่ะ ใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้มือจับด้านข้างด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ลายของถ้วยพิมพ์นะคะเสร็จแล้วด้านข้างแบบนี้เราก็แค่ใช้กดแบบนี้นะคะ ขอบของพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคมในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แค่กดลงไปเนี่ยก็จะขาดออกได้ง่าย แบบนี้นะคะ เสร็จด้านข้างเนี่ยเราไม่เอาเราก็ดึงออกแบบนี้นะคะ แต่เศษแป้งเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำมากรุพิมพ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผสมกับแป้งที่เราทำไว้แล้ว ก็จะได้แป้งออกมาแบบนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถอบได้นะคะ ต้องใช้ส้อมนะคะ จิ้ม ทำให้เป็นรูนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่ว่าเวลาคุณผู้ชมนำแป้งเนี่ยไปอบนะคะ แป้งเนี่ยจะได้ไม่พองขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเราจิ้มไว้แบบนี้ เขาก็จะมีอากาศพอที่จะปะทุออกมาได้โดยที่ไม่ทำให้แป้งพายของเราเนี่ยเสียรูปทรงนะคะ จิ้มแบบนี้ให้ทั่วนะคะ รวมถึงด้านข้างด้วย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้สัก สี่ห้า ถ้วยนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบพร้อมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการกรุพิมพ์นะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งถาดเล็กและถาดใหญ่นะคะ อย่าลืมนะคะ จะต้องใช้ส้อมนะคะ จิ้มแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมีฟองอากาศดันทำให้พายของเราเสียรูปทรงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังอบไม่ได้นะคะ จะต้องนำพลาสติกแรปนะคะ มาแรปคลุมแป้งพายให้เรากุลงพิมพ์แล้ว เข้าตู้เย็นพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวอยู่ในรูปทรงตามนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนำอบตอนแบบนี้เลยเนี่ย แป้งจะหดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องพักแป้งครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงค่อยมาอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะนำพายนะคะที่เราพักในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้ จะนำเข้าอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่จะนำพายเข้าอบจะต้อง เจาะแบบนี้ด้วยส้อมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งพายนะคะ ฟูขึ้นมา อุณหภูมิที่ใช้ในการอบนะคะ สองร้อย องศานะคะ เดี๋ยวจะนำเข้าอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะคะว่าแป้งพายที่อบเสร็จแล้วเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ที่เรานำแป้งพายเข้าไปอบนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปเอาออกมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นไง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาดูดีทีเดียวนะคะสำหรับแป้งพายนะคะ ทั้งแบบถาดใหญ่และถาดเล็กนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะทำเสร็จแบบนี้แล้วต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ และถ้ายังไม่รับประทานในตอนนี้ หรือว่ายังไม่ทำไส้ในตอนนี้ก็ แรปไว้นะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็น เวลาจะเอามารับประทานก็แค่พักไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยนำไปอบแบบด้านหลังแบบนี้นะคะ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าสนใจสูตรเมนูอื่นๆ หรือปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ เข้าไปพูดคุยกันได้ที่เว็บบอร์ดนะคะของ foodtravel dot ที วี ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ